รอใส่บาตร
นี่
ก็เลยไลฟ์สดจักหน่อย
ถ้าลอยอยู่บ่ลง
พระกำลังมา
นี่ละถ้าลอย
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เอาอย่างนี้
นี่อันค่า 3 บาท ค่าบักถั่วไหม เอากาแฟสองอัน
ที่ไหน
ที่แรก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ รอใส่บาตรหน้าบ้านจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวเขาเข้ามาแล้วครับ กำลังไปฮอดเมื่อด้วยที่ถึงแล้วครับผม กาแฟยังซองลุง เขากินว่าก่อนไปสิ
สวัสดีค่ะ เทพบุตร ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทาย สวัสดีตอนเช้านะคะ
เรียกว่าถุงเกลือแน่
เอาจักถุงลูก
ถุงเดียว
ไปนอโทรมาอืดอืดอืดอยู่ ไปเฝ้าโทรเด้อ ข่อยไลฟ์สดอยู่ ขอบคุณน้องเทพบุตรมากๆ นะคะ
ไปมาแล้วเนี่ย
คนลงบ่ คนหลายบ่
แล้วเราอยากหลาย สองสามโมง
สองโมง
เป็น 30
หวานบ่
ขอบคุณนะคะ มัน 10 บาทแม่นบ่ เอาจักเม็ด ปึ๊บ มันต้องเอา 20 เอาอีก 10 หาเอาเองนะลูก หาเอาเอง เพราะว่ามันบาทสองเด็ด ขอบคุณน้องข้าวหอม ขอบคุณน้องสุค่ะ ขอบคุณน้องเทพบุตรนะคะ น้องสาวตื่นมาก็ยากยากได้พี่น้อง อัน แนวคนขายของเนาะ มันก็ยากแหน่จักหน่อย ขอโทษขออภัยเพื่อนๆ เด้อที่เข้ามาบ่ได้ทักทาย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ รอใส่บาตร เพราะมื้อนี้ย่าบ่ได้ไปเด้ มื้อนี้บ่ได้ไปตลาด ไปมาแต่เมื่อวาน ซื้อมาตุนไว้ คุณสุ คุณหญิงใหญ่ น้องข้าวหอมทักทายนะคะ หนาวบ่ป้า บ่หนาวปานใด ไคอยู่มื้อนี้ 2-3 มื้อผ่านมาเนี่ย โอ้ย เย็นจนเข้ากระดูกกระเดี่ยว ไปตลาดอย่างลำบาก เมื่อวานไปตอนสาย เมื่อวานไปประมาณ 7 โมงกว่า เพื่อที่กลับมาฮอดเฮือนก็ 3 โมงกว่า 7 โมง 8 โมง 9 โมง เกือบ 10 โมงแล้วกลับมาแต่ตลาด ขอบคุณเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ไปบ่ทั่วบ่ถึง เพื่อนพี่ๆ น้องๆ ก็ขอโทษขออภัย อันบางเทื่อบางทีมันก็ไปบ่ทั่วเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นพร้อมกันก็มีแตกบึ้มๆ โอ้ย อย่างนี้มันหาก่อนจ้า มันหาก่อนจ้า โอ้ย ขากันยางไก่ ยายทิพย์สวัสดีค่ะ ใส่บาตรก่อนเด้อจ้าเด้อ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ทักทายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ น้องแมวบ่นี่แม่นบ่ น้องยายทิพย์ ย่าตอม น้องสุ น้องเทพบุตร น้องข้าวหอม ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ทักทายกันเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ อันคุณแมว คุณแมว น้องสุว่าเนาะ อันน้องยายทิพย์ก็ทักทาย เทพบุตรสวัสดีค่ะ น้องแมวก็ทักทาย น้องข้าวหอม น้องข้าวหอม ยายตอมก็สวัสดีป้าควร สวัสดีค่ะ ยายตอมขอบคุณนะคะ ยายตอมสวัสดีค่ะ จากยายทิพย์นะคะ ลุงอนันต์ น้องอนันต์เป็นไงสบายดี สวัสดีป้าควรคนดัง <laughs> สาวดังอะล่ะ <laughs> ตกกระป๋องล่ะ มันบ่มีแฮง มันบ่มีแฮงเฮ็ดคลิป มันเมื่อยช่วงนี้บ่มีกำลัง กำลังกายกำลังใจไปเบิดอะไรโลด น้องเทพบุตรก็ทักทายยายทิพย์สวัสดีครับ น้องแมวก็ทักทายคุณยาย สวัสดีค่ะ น้องอนันต์สวัสดีค่ะ จากยายทิพย์นะคะ น้องอนันต์ก็ให้สติกเกอร์หัวเราะมานะคะ น้องแมวก็เทพบุตรสวัสดีค่ะไว้ๆมา ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อป้าสิไลจักหน่อย ฟังบรรยากาศหน้าบ้านแป๊บหนึ่ง ทางเช้ามากอะบ่แม่นเช้าดอกยากสุยามบ่มียามบ่ยาก <laughs> บ่มียามบ่ยาก เนี่ยคนขายของเนาะใจหยังตัวหยังขึ้นมุนๆแต่ละมื้อ ขายของมาเกือบ20 ปีบ่รวยจักเทื่อ ขายก็ อึดก็อยากคือเก่าอยู่จักแนวใดดอก ทักทายทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคน ช่วงนี้หน้าหนาว ช่วงนี้แถวนี้ไข้หวัดแตกเต็มเลยมีแต่คนไข้หวัด แล้วก็ติดต่อนอนเนื้อกันลูกเขยกับไข้ ยังย่านติดมาใส่เจ้าของ ขอบคุณเด้อจ้ะเด้อขอบคุณน้องยายทิพย์ขอบคุณน้องแมว ขอบคุณย่าตอม ขอบคุณน้องสู่ขอบคุณ น้องเทพบุตรขอบคุณน้องอานันต์ ขอบคุณ ทุกคนทุกกำลังใจแห้งเถาแห้งยากแม่น แทนที่สิได้พักผ่อนที่ได้สบายมันบ่แม่น ได้สบาย อยู่ข้าวหมานัง ช่วงกำลังเฮ็ดช่องใหม่ๆลูกสาวเขามาขายของ ก็ได้พักผ่อนได้ไลฟ์สดได้เฮ็ดคลิปได้เฮ็ดหยังเต็มที่อยู่ แป๊บแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อขายของก่อน ดูบรรยากาศขายของแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน เอา15นะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ <laughs> ยากแบบนี้แหละ <laughs> เอาโทรศัพท์ไปนำมากัน <laughs> กาแฟถ้วยหนึ่งครับว่าสันน้องอนันต์จัดไปค่ะ <laughs> ป้าก็จังสีว่าโอ้ยป้าหัวใจหลัง ของน้องสุจบบ่รู้เรื่องเลย บ่ เกือบบ่ทันคอมเมนต์ ขอบคุณหลายเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจทุกสติกเกอร์ทุกคอมเมนต์
ซื้อต้นหอมกับผักชี
ต้นหอมกับผักชียางละมัดนั่นละ
10 บาท
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ ทักทายกันก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขายของแป๊บหนึ่ง ทันชนก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สนใจ <laughs> อย่างนี้ สนใจเตาถ่าน อยากเบิ่งชัดๆค่ะ อยากเฮ็ดว่าซั่น โอ้ อันคลิปที่แรกนั่น โอ้ เดี๋ยวสิไปถ่านตอนเขาเอาลงให้เบิ่ง ตอนนี้เขาบ่ทันได้เอาออกอีก เขาบ่ทันได้โกยถ่านออกง่ายๆ ยายทิพย์ขอจักโบกแนวซั่น มา มา <laughs> ป้ากินบ่เป็นได้ ป้าหักถ่ายแต่คลิปกินเหล้า <laughs> กินบ่เป็นหักถ่ายแต่คลิปกิน แต่ขายซื่อๆยังเหม็นล่ะ ก็ขายก๊อกๆแก๊กๆไปจังซี่ล่ะ จอดฟังนะคะ ว่าซั่น ตามสบายค่ะน้องสุ ต่างคนต่างยากช่วงนี้ แม่นเข้าใจ สู้ๆ สู่คนคือป้านี่ล่ะนี่ บางทีป้าเข้าไปจักเขาลงยามใดก็มี ทักทายก็บ่ทั่วถึง เขาลงก่อน มันก็ย่าง เวลาลูกค้าเข้าร้านหลายๆ ไอ้ตอนแลงกับตอนเช้านี่ล่ะสิหลายแหน่ โอ้ย บ่ได้ทักไผเลย บางเทื่อจิ้มแต่สติกเกอร์ก็มี แล่นเข้ามาจิ้มแล้วก็แล่นไปขาย แล่นเข้ามาจิ้มแล้วก็แล่นมาขาย คันสิทักอะ เพิ่นก็สิว่า อันสิขายของหรือสิเล่นโทรศัพท์ เพิ่นก็สิว่ามันยากอีกเนาะ โอ้ เดินทางมาไกลเติบแล้วตัวนี้ 11 นาที ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน บางเทื่อบางทีเข้าไปหาพี่หาน้องกะ 10 นาทีจังซี้ก็มีได้ ออกไปก็มี เพราะว่ามันบ่มีเวลาสิได้ทักทาย คันมีเวลาได้นั่งกับโทรศัพท์มันก็ได้คุยกัน ได้เว้านัวหัวม่วนกัน หยอกกันไปแหน่ มันก็มีความสุขเนาะ บางเทื่อบางทีก็บ่ได้เว้าบ่ได้หยอก เข้าไปพอสมควรสมควร ออกก็มี บ่ได้คุยกับไผเลย มันยาก แต่ตอนนี้ก็จักหน่อยนี่ก็สิยากจักหน่อย อันนี้ยากแต่งตัวให้หลานสิไปโรงเรียนว่าซั่น <laughs> จั่งสิว่าภารกิจแต่ละคนเนาะ อันแต่ป้านี่หลานก็ใหญ่หมดแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยากบางเทื่อ ผู้แหน่ก็ว่าเดี๋ยวกินตำส้ม ผู้แหน่ก็ว่าสิกินข้าวผัด ก็รวมเหตุให้เขากิน แต่ว่าก็ช่วงเช้านี่บ่ปานใดสิยากช่วงแลงไอ้กับข้าวกับน้ำให้เด็กน้อยช่วงเช้ามันบ่กินง่ายมันบ่มาง่ายว่าง่ายนอนเพลก็บ่ลุก บุญวาสนากินแต่แฮงเจ้าของมีลูกมีหลานก็บ่ได้กินเหือกินแฮง ใครแน่แต่ผู้หญิง ที่ มันเรียนหนังสืออยู่มันใครแน่มันได้ซอยแน่มื้อ ซุมื้อนี้2-3มื้อเพิ่นไปขายของงานงิ้วเขาบ่ได้อยู่ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เขามาทักทาย ขอบคุณทุกสติกเกอร์นะคะ ของไผ
แล่นมาตั้งนี่ละเนาะ
ของไผ
ได้ยินอีเตียบอกว่าสู่บอกแม่เขามาบอกแม่
เตี้ยใด
เกียรร้อย
แล้วไปอันนั้นบ่
อันนั้น
แล้วไปร้านสมผิดเนี่ยเขาผากมาติ
แม่นตัวอัน
มื้อนี้บ่ได้ไปตลาดส่งแต่บินไปให้เขาผากมาให้
ผัว อันนั้นเราเคยยายอ่อนมา
น้องดาน้องดาสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ลูกเคยยายอ่อนเป็นคนเอามา
โอ้เขาเห็นคนเขาผากมาตะพื้ตะพื้ รถบ่อยู่ จักหน่อยยังสิได้ไปเอารถเขาไปหดผักอยู่ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
บ่มีบักบวบนะ
เบาขึ้นเบาขึ้นสวัสดีค่ะบักบัวบ่มีบักบัวมันแพง กินแนวอื่นที่ล่ะบักอื้อบักผักบักแข้ง
อีหน่วยหนึ่งนั่นเหลืออยู่
บักเสียไปยังบักบัว
แกงไปประเดี๋ยว
มีแต่จังสิวันบักอื้อกับบักแข้ง
แรง อ่อมไข่ปลาดุก
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก
เอากวางตุ้งนี่บ่ไปแกงอ่อมใส่ปลาบึก
love ทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ผักกระปลูกเองล่ะ มันหาบ่ค่อยงามดอก
มากกว่านะ แกงอ่อมใส่ปลาดุกคือจังผักกูเหลืออยู่นะมัดหนึ่งมา
อีตูลาวกับกวางตุ้งมัดละ5 บาทแต่อีตูลาวมันบ่ค่อยงามมันด่างๆมันเป็นจะได้บุญ
แต่มันพอได้ใส่พอ
เดี๋ยวหอมหอมของบาท
เคยเห็น เตี๋ยเขา เอาหลวงกูไปเยอะแต่เขากูไปเลี้ยงวันเกิดกูไปเลี้ยงเดี๋ยวเด็กหน่อยวันเกิดไปเลยกัน
โอ้เขาก็ผักมา
คือวันนี้
มันบ่มีรถไปเอาแล้วรอจักหน่อย
วันนี้เขาคือพักกันหนึ่งนะ
ก็บ่ฮู้คือกัน เอาหาเดิน วันนี้อากาศดีหน่อยค่ะทุกคน เอ้าอยู่ได้เรามา
เรียกว่าจะสิพามานี่เยอะจังเปิดไปเอา
เอออันเขาเอาของมาให้ค่ะเขาไปซื้อ อีหยัง ไปซื้ออะไร เขาเห็นอีหยัง
คันนี้จะได้เงินแท้คันนี้เลย
ขอบคุณนะคะเอากี่บาทคะ
บอกขอบคุณมากมาย จักบาท
ของโตนะ ของโตก็20 30เพราะว่าร้านมาเอายา เครื่องหนึ่ง
40 บาท
เออหยิบหยิบหยิบ เอา
พอจับ แต่มันสิใช่แล้วเป็นมันมาเกิดมันแล้ว
16 21 เออ16 21 31 บาท มากอีกว่า
เยอะมันเก็บไว้หยอดน้ำหมด
เรียนอะไรมาปิดเลย
เงินเหรียญเอาเก็บไว้ 5 25 70 บาท หลังยัง
โอ้ฝรั่งเลย
ไปอยู่ค่ะ
ไปอยู่ฟ้าแล้วเนาะ
คุยหาเฮาเรียกเอายิกอย่างมาคุย
ก็สร้างห่วงเถอะ
เขาบอก
แต่มาคือหยังของห่างๆ
เขาไปโขกน้องหน้าแล้วเขาผัดลืมเบิง
มึงใส่ถุงมาละ ว่าจะ
ผัดลืมเบิง
เอาตัวกระป๋องเราเองเนี่ยเรา
นี่สิได้มาตำหกแล้วล่ะแล้วเวียกแล้วงานละ
เคยสวัสดีค่ะ
ทำงานก็ท่านบกดีปันใด
มาคุยมาทักทายกันเนี่ยจะข่าวนี่ เดี๋ยวขายของก่อนเด้อ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวตักหน่อยจะพาลง อย่าเพิ่งกลับนะ <laughs> ใครมาหลังอย่าเพิ่งกลับนะ ใครมาก่อนไปได้
มาก่อนที่ขึ้นกันนะ
เรียบร้อยยังอันยังแล้วโอ้โหเดี๋ยวเขาไม่กินน้ำ
70 105 บาทนะลูก 105 บาท ไปลงบ่ขายยา
บัว ไม่ร่วงหรอก แต่เดี๋ยวตู้โอนมาเนี่ย
แต่ยังว่าพ่อจะไปบ้านของลืมเลย
ตาลืมนะลูกขนมไม่ใช่
แต่ลงก็
ยายลูกขอถุงห่อขนมเลย
เอาเลยเอาเลย
ทาทอ
แม่รถมาแล้ว
จ้าจ้า
เออว่าใครมาขายนั่นล่ะ
ขอบคุณค่ะ กินบ่ทัน
ไม่ได้ก็หลังได้ก็แล้วถุงใหม่เด้อ
มันมีที่เทใช่เลยล่ะนี่
ได้เลย
หมดเงินแล้วหนู
ก็มาบอกเรื่องของที่จะถ่ายมาเลย ดูไม่ถ่ายมันถ่ายรูป ไม่ดี จำเป็น
โอ้ยไปหาไผเนาะตะพือตะพือบัดนี้แก้วแก้วสวัสดีค่ะ
ตักดีดีกาแฟเย็นไปเสียงมันมึงเลย
เบิ่งคลิปยายทิพย์บ่ได้คอมเมนต์ดอกเด้อยายทิพย์เด้อมันติดหาผู้อื่นล่ะ
เลยคือยายติด
ยายทิพย์ในโทรศัพท์นี่ล่ะ <laughs> มันเต้นหาผู้อื่นละบ่ได้คอมเมนต์ซ้ำ
เมื่อวานว่าจะไปหากาแฟไปขอว่า
ผู้ใดนอนนี่เนาะ
ครัวไหม ยาแม่มีกาแฟไหม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ
ยาว่าบ่ฮู้
ขอบคุณน้องแก้ว ขอบคุณน้องเขย ขอบคุณยายทิพย์
ไปใส่
แก้วสารพัดนึกนี่ก็ของน้องแก้วบ่ ขอบคุณย่าตอม ขอบคุณน้องดา แล้วก็ขอบคุณบ่าวกึ้น น้องเขยอุบล น้องแมว น้องสุ ใครอีกนะ ลุงอนันต์ น้องเทพบุตรสุทธิรักษ์ ย่าตอมก็ไปแล้วเนาะ น้องทันชนก ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ป้าก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน ไลฟ์หน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ ไปบ่ทั่วถึงขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็สิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหม้อให้น้องดาอีกคนหนึ่ง <laughs> น้องแก้วน้องดาเนาะ น้องแมว ไปแล้วนะคะทุกคน ไลฟ์หน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ สำหรับไลฟ์นี้ป้าก็จะไปแล้ว ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ทุกสติกเกอร์ ไลฟ์ไผบ่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะ